ครับ PKM01 ของเราแหละ น้องเดี๋ยวเราจะลองเอาไปวัดดูนะฮะเอาไปวัดดูที่ลานของผู้ช่วยนะฮะว่ามันได้กี่
ครับเดี๋ยวส่งไลน์
ไม่เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย
อ๋อไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะได้เก็บรายละเอียดด้วยกัน
โอเค
เอาไปให้แม่ทองวัดนะ
อ๋อเดี๋ยวขอกลับก่อน
อ๋อได้โอเค
5 โลเป็น10 โลแล้วเนี่ย
ผู้ช่วยครับเดี๋ยวถามนิดนึง
ครับ
หลักในการ เขาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งเขาวัดกันยังไง
ใช้ถ่วงน้ำหนักจากน้ำนะครับใช้มัน5 กิโล
5 กิโล
ครับพอเราชั่งมัน5 กิโลใส่ตะกร้านี้แล้วเนี่ยพอได้5 กิโลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเทมันใส่ลงไปแช่ในน้ำ
อ๋อ
นะครับแล้วก็รีดเปอร์เซ็นต์แป้งออกมาก็จะเป็นเชื้อแป้งที่เราวัดได้ จากมัน5 กิโลนะ ก็เป็นถั่วเฉลี่ยในน้ำหนัก5 กิโลนะจะออกมาเป็นเชื้อแป้งเท่าไหร่
งั้นก็วันนี้ก็ลองถือโอกาสเอา PKM01
ได้ครับได้
อายุ 8 เดือน
ครับ
ลองมาวัดแป้งดู
ได้ เพราะว่าเราเมื่อวานเราวัดที่รุ่นไปก็ 27
อ๋อ 27
8 เดือนเหมือนกัน ไปลองดู แล้วอย่าลืมนะที่บอกไว้12 เดือนแล้วลองดู
ครับเดี๋ยวพอตอนนี้ 8 เดือนเนาะ
ครับ
พอได้สักประมาณสัก10 หรือ 12 เดือนเนี่ย
2 เดือน
เรามาวัดอีกครั้งนึงว่าแป้งเท่าไหร่
แป้งมันเท่าไหร่เมื่ออายุพ้นขวบ
ครับผมขวบ
เราจะได้ดูว่า12 เดือนเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นมันเป็นยังไง
ขนาดไหน ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ดิจิตอลอยู่นะ ใส่ลงไปแช่ปุ๊บขึ้นตัวเลขเลย ไม่ต้องชั่งวัดไต่ไปออกมาหมดแต่เราก็ไม่รู้ว่าชัวร์ขนาดไหน
ครับตอนนี้เราเห็นชัดเจนแล้ว
ครับ อันนี้เป็นระบบที่เราไว้วัด ซื้อในลาน ก็ได้อยู่ แล้วก็เป็น โอเค บิด เอาหัว กลางไม้ นี่ขนาดเดียวกันหมดเลยวัดง่าย ถ้ามีเล็กกลางใหญ่เลยยากมาก
คือถ้ามันหัวสม่ำเสมอนี่ง่ายเนาะ
ครับ ใช่
แล้วปลายนี่เขา
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยวัดหัวกลางปลาย หัว แบบปลายนี่หักออก ดินมีเสี้ยนเยอะ พอไหมพอไหม นั่งสมาธิร่างกายเรา พักผ่อน เรียนเดินมา เนี่ยนะครับเราจะชั่งมัน5 กิโลนะครับ5 กิโลแล้ว ได้5 กิโลเราก็จะถ่ายมันจากตะกร้าบนลงไปแช่น้ำตะกร้าล่างนะครับ5 กิโล โอเคแก่นิดนึงไม่เป็นไร8 เดือนได้อะไรเอ่ย เท่าไหร่นะ แก่พี่20เท่าไหร่
ห้าแล้ว
25เท่าไหร่
25
25
แล้วเราต้องไปแล้ว
เนี่ยโอเคละ
26 26
26
26กว่า
ประมาณนี้แหละ
26กว่าเกือบ27
เดี๋ยวลอง12 เดือนแล้วเรามาลองมาดูว่าได้เท่าไหร่ แรงเดียวกันอ่ะ
7 เดือน
นี่เท่าไหร่
7 เดือน 27 27%
27 27
PKM01.
ครับพี่น้องก็8 เดือน8 เดือนก็
5 เดือน 25
ประมาณ27นะฮะถ้าเราขุดมันแปลงเนี้ย อายุประมาณ12 เดือนหรือ10 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย
คือถ้าราคา
ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าต้องประมาณ30 อัพนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ว่าเราฝานตากรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเรายังเหลือเยอะแล้วน้ำหนักยังเหลือเยอะนะ ถ้าพี่น้องทำมันที่มีคุณภาพอย่างเงี้ย ทางโรงแป้งเองทางร้านตากเองเขาก็ต้องการสิ่งนี้
100
ดังนั้นแล้วนะครับ เราต้องทำมันให้ออกมามีคุณภาพ
25ขึ้นไปมันจะ 400 กว่า
นะครับ
แล้วมันจะได้ 300
วันนี้ เดี๋ยวจะปรึกษาพี่ พี่ช่วยครับ สภาพ ตอนนี้ประมาณ27เนี่ยถามว่า
ครับ
เป็นยังไงมาครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งใช้ได้ไหมครับ
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ใช่ไหม
ถ้าเราหั่นเองเนี่ยมันยังเหลือเส้น400ขึ้นครับ
ครับ
ครับ
ถือว่าขึ้นถือว่าโอเคผ่านใช่ไหมฮะผ่าน
ผ่านครับผ่านครับ
นี่ถ้าว่าอายุสัก10 เดือนหรือ
12 เดือนขึ้นก็ 29 30อ่ะได้สบายครับ
12 เดือนคงจะ สบายๆนะ ก็มั่นใจพันนี้เนาะ
ได้ครับ
แล้วก็ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นคำตอบสุดท้ายเลยว่า
ครับ
พี่น้องสมาชิกสหกรณ์เนี่ยนะน่าจะมา
น่าจะใช้พันธุ์นี้
พันนี้
8 เดือนเนี่ยผ่านแล้ว
แปรรูปก็ได้
8เดือน
นะครับ
8 เดือนผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
แปรรูปแล้วลานมันทั่วไปก็ happy ทำแล้วเหลือ
happy ทำแล้วเหลือ
ครับ
ถ้าทำแล้วไม่เหลือก็โอ้โหแย่เลยครับ
โอ้แย่ครับ อยากจะพัฒนาพันธุ์ให้มันดีขึ้นไปเนาะ
ก็ ครับ ครับพี่ไพวัน
ดก
ครับ
จากการที่ติดตามงานมาตลอดเลย พอมาเห็นตรงนี้แล้ว8 เดือน 27%นี่เป็นยังไงพี่คอมเมนต์หน่อย
มันพิสูจน์ได้แล้วฮะ มัน8 เดือนบางคน12 เดือนนี่ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
ไม่ได้
ยังบางคนนะฮะบางคน ตอนนี้มันแสดงว่ามันโอเคแล้ว
แบมนี่ไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่าน
แบมไม่ผ่าน
โอเคแล้ว
โอเคครับ
12 เดือนก็มันไม่น่าจะต่ำ30มั้งฮะ
ได้
ผมว่าได้แน่นอนนะ เพราะว่าเรามีเวลาตั้ง 3-4 เดือน 4 เดือนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเอาพิสูจน์อีก
ก็พี่น้องครับ วันนี้ก็ลุยมาทั้งวัน ตั้งแต่ต้นน้ำนะฮะกลางน้ำปลายน้ำ เดี๋ยวติดตามภาค 2 ส่งออก
ได้ครับ ได้
นะฮะวันนี้เราคงจะลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ
คือลักษณะการดูเชื้อแป้งมันนะครับนะถ้าเราหักหัวมันมาแล้วเนี่ย
แกไม่โคตรช่วยจะทำแค่2 ด่านก่อน เพราะอะไร
หนึ่งถ้าแป้งดีเนี่ย
คือเราเบ่งเลยปุ๊บทุกคน
ถ้าแป้งดีเนี่ย
ไป มันเป็น 50 แต่เราแก่แล้วลุงแก่แล้วทำ3
เราจะลองใช้นิ้วเล็บเราเนี่ยหยิก
ไร่พอใหญ่ 5 ไร่พอ
กดเข้าไปในเนื้อมันเนี่ย มันจะแข็ง
แต่3 ไร่เราทำ
กดยากนะฮะแต่ถ้าแป้งไม่ดีเนี่ยเล็บจิกลงไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำออกมาเลย
ก็ตันละ 50,000 มา
อย่างหัวเนี่ยมีสองลักษณะคือเป็นไส้ฟักแล้วนะครับ อันนี้คือไส้ฟักเนี่ยถ้าเกินอายุไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นไส้ฟักจะทำให้แป้งลดนะครับ
แต่วันนี้เห็นไหม 8 เดือนยังจะได้อายุ
มันก็จะได้แป้งแค่ในส่วนของขอบ นะมันจะเวลาเราโม่ออกมาแล้วเนี่ยทำเส้นออกมาแล้วเนี่ยน้ำหนัก
ดีใจไหม
ต่อตันมันก็จะลดลงไป
และถ้าเกิดพันมันทำมันสะอาดขึ้นมา
นะครับ ถ้าแป้งดีเนี่ยเราจะดูได้ว่า
10 ตัน
หักแล้วเนี่ยถ้าน้ำซึมออกมาเป็นเงาเนี่ย
10 ตันก็ 500,000 กี่ไร่อะ
คือน้ำมันจะเยอะแป้งไม่ดี
3 ไร่ละ 5 ตายหานะ
นะครับ อันนี้ก็พื้นๆครับ แต่ถ้าจะให้แน่นอนก็คือต้องวัดนะ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ
เนี่ยถามว่าเขามีแป้งไหมเขาก็มีแต่ศักยภาพนี่พี่บอล
มีใครมาไหม
เขามีแป้งไหมเขามี แต่ศักยภาพเขาได้แค่นี้ มีแป้งไม่มีแต่เขาได้แค่นี้
นี่
ใจพี่หัวเล็กมี
แต่เราก็เอาของเขาเนี่ยแต่มันใหญ่ มันใหญ่ไง อันนี้หนึ่งหัว อันนี้ท่อนเดียว แต่ว่ามันยาว อันนี้ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ได้1 ตัน
3 ตัน 4 ตันจะไล่เง่าหนึ่งประมาณโลกว่าถึง2 โล ไอเนี้ยเง่าหนึ่งถ้าอย่างฟุกก็อาจจะ50 standard แต่30ได้
เนี่ย
ต่อเง่านะ
เรารู้อะไรอ่ะ5
ต่างกันไหม
โลถึงได้ไหม
นี่
ฮัลโหล
5-6 โลก็
รู้แล้ว
ไม่ถอนเนี่ย
อันนี้50 โล ยังไม่หยุด เพราะที่ลุงคิดกันนะ ที่ใหญ่ๆนะ ต้องยกสอง
เดี๋ยวถึง2 เดือนมาดูกันอีกที
อืม